ในวันนั้นเวลาบ่ายประมาณสามโมงเศษ พอกองทัพไทยอีกกองหนึ่งซึ่งหมื่นสิทธิสงครามนายด่านเมืองตราดคุมพลทหารมาสองร้อยคนยกทัพบกตามมาภายหลังก็พอถึงฝั่งลำธารชื่อว่าลำห้วยละหารซึ่งเขมรเรียกว่าจันเลาะแปลเป็นภาษาไทยว่าลำห้วยเป็นเวลาบ่ายแล้วหมื่นสิทธิสงครามไล่ต้อนพลทหารขึ้นบนฝั่งลำห้วยจะข้ามลำธารน้ำไปขึ้นฝากข้างเหนือตามทางตรงในป่าตะเคียนขณะจะข้ามนั้นแลเห็นพวกเขมรเหล่าร้ายประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คนลงเก็บเครื่องอาวุธอยู่ในลำห้วยเป็นอันมากก็เข้าใจว่าทัพพระประหลัดเมืองตราดเสียรีพลกับเขมรหมดแล้วหมื่นสิทธิสงครามนายทัพก็สั่งให้พลทหารสองร้อยคนแยกออกเป็นปีกกาแล้วให้โห่ร้องกระหน่ำสำทับเป็นเสียงไทยพวกหนึ่งให้โห่ร้องเป็นเสียงยวนพวกหนึ่งเพื่อจะให้เขมรตกใจกลัวว่าทั้งไทยทั้งยวนยกมาพร้อมกันจำให้เขมรสิ้นความอาลัยห่วงใยที่จะไปพึ่งยวนนั้นจะได้สิ้นความหวังใจของเขมรเขมรจะได้อ่อนน้อมยอมแพ้แก่ไทยโดยง่ายแล้วสั่งให้พวกพลทหารยิงปืนคาบศิลายิงระดมลงไปแต่บนตลิ่งลำห้วยกระสุนปืนไทยตกลงไปถูกเขมรล้มตายเป็นอันมากฝ่ายเขมรไม่ทันรู้จึงมิได้ยิงปืนโต้ตอบขึ้นมาบ้างเป็นแต่วิ่งหนีไปในลำห้วยขณะนั้นพวกไทยเป็นสามสิบสี่คนเป็นสามสิบห้าทั้งพระประหลัดด้วยที่เหลือตายแอบซ่อนอยู่ตามซอกห้วยกลีบเขาได้ยินเสียงโห่ร้องเป็นเสียงไทยบ้างเสียงยวนบ้างแล้วก็ออกมาดูเห็นเป็นพวกเดียวกันและเห็นพวกเขมรศัตรูเก่านั้นถูกกระสุนปืนไทยล้มตายเป็นอันมากเขมรที่เหลือตายก็วิ่งหนีไปแอบซุ่มอยู่ในลำห้วยพวกไทยสามสิบห้าคนเห็นการเป็นดังนั้นแล้วแอละมีอาวุธพร้อมมือกันทั้งสามสิบห้าคนก็ออกจากที่ซุ่มซ่อนช่วยกันไล่ฟันยิงแทงพวกเขมรเหล่าร้ายตายสิ้นไม่เหลือเลยแต่สักคนหนึ่งเขมรตายในลำห้วยครั้งนั้นนับศพได้เจ็ดสิบเจ็ดคนในคราวนั้นหมื่นสิทธิสงครามได้รับพระประหลัดเมืองตราดและไพร่พลที่รอดตายรวมสามสิบห้าคนเข้าไว้ยกทัพเดินทางต่อไปได้ปะทะกับกำลังเขมรและจับพวกเขมรได้สิบสี่คนในระหว่างที่เดินทางไปถึงป่าตำบลหนึ่งเขมรเรียกว่าไพรยุคฉอมัมแปลเป็นไทยว่าป่าพุงดอความสำเร็จในการจับเฉลยเขมรนั้นเกิดจากความมีปัญญาและความชำนาญในการรบของหมื่นสิทธิสงครามดังนี้หมื่นสิทธิสงครามพิจารณาดูตามภูมิลำเนาป่านั้นเห็นหญ้าตามพื้นแผ่นดินเป็นรอยคนเดินทางหญ้าราบช้ำเป็นแถวไปหมื่นสิทธิสงครามเป็นผู้ที่มีวิริยะปัญญาฉลาดในการพิชัยสงครามเมื่อเห็นหญ้าราบเป็นรอยเท้าคนเดินเป็นทางไปในป่าดงนั้นแล้วก็อาจสามารถเข้าใจว่าพวกเขมรเหล่าร้ายมาซุ่มด้อมมองคอยทำร้ายกองทัพไทยอยู่ที่นี้อีกเป็นมั่นคงชรอยพวกเขมรเหล่าร้ายเห็นกองทัพไทยเดินทางมาทางนี้โดยมากมันจึงพากันหนีไปซุ่มซ่อนตนอยู่ในป่าละเมาะดงพุงดอ ฝ่ายพวกเขมรเหล่าร้ายที่แอบซุ่มอยู่ในดงพุงดอนนั้น ครั้นเห็นกองทัพใหญ่ของไทยเดินไปเป็นลำดับ พวกเขมรเหล่าร้ายสี่สิบคนที่ซุ่มอยู่ในป่ารกก็ออกมาสกัดทาง นำปืนยิงตัดท้ายกองทัพไทยตายลงสองคน เพราะพวกนั้นเดินล่าช้าอยู่สุดท้ายจึงตาย หมื่นสิทธิสงครามทราบดังนั้นแล้ว จึงสั่งขุนศรีสังหารไปสั่งพลทหารไทย ให้กลับหน้าลงไปทางใต้แล้วให้แยกทัพออกเป็นปีกาตีระดมลงไปไม่รอรั้ง ฝ่ายหมื่นอินทราวุธกับหมื่นนรินทรโยธา ที่คุมทหารห้าสิบคนไปซุ่มอยู่ในป่านั้น ครั้นได้ยินเสียงกองทัพโห่ร้องยิงปืนกระหน่ำสำทับ ตีหนุนหลังเป็นทัพกระหนาบสกัดทางไว้ แล้วตีรุกขึ้นมาทุกทีจนใกล้ทัพใหญ่ พวกเขมรเหล่าร้ายยี่สิบคนอยู่ในระหว่างกลางศึกกระหนาบต้องต่อสู้ทั้งข้างหน้าและหลัง เขมรพวกนั้นต่อสู้อยู่จนตายในกลางที่รบบ้างยี่สิบหกคน เขมรเหลือตายสิบสี่คนหนีไปไม่พ้น ก็วางอาวุธลงกราบไหว้ไม่ต่อสู้กองทัพไทย ก็จับเป็นมาได้สิบสี่คนหมื่นสิทธิสงครามนายทัพใหญ่สั่งให้ทหารตัดไม้ทำเป็นคาจำคอพวกเขมรสิบสี่คน แล้วปักหลักผูกเท้าเอวติดไม้ขยับเคี่ยนหลังสิบห้าทีถามทั้งสิบสี่คนคนทนเจ็บไม่ได้ต้องให้บอกคนละเล็กละน้อย แต่หากระจ่างแจ่มแจ้งไม่จึงสั่งให้เคี่ยนอีกคนละสองยกเป็นหกสิบที ก็ยกไม่ได้ความตามจริงมีหมื่นสิทธิสงครามมีความโกรธนัก จึงสั่งพันจงใจหาญลาวเก่าให้มัดมือพวกเขมรสิบสี่คนโยงไว้คนราวไม้ไผ่เป็นแถวห่างๆกันแล้วให้ทำคบจุดเพลิงเข้าลนตามตัวพวกเขมรทุกคน จนผมแลขนไม่หนังเกรียมเป็นแผลพองๆขึ้นทุกคนเขมรทนร้อนไม่ได้จึงต้องให้การต้องคำกัน